นะครับวันนี้เนี่ยปามีร้านเติม ยู ซี ดีๆ มาแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Richman Shop นั่นเองร้าน Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เติมผ่านช่องทางหลักของทางเกมโดยตรงนะครับเพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี แล้วก็มีลูกค้าประจำมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนเลยนะครับสามารถเติมผ่านช่องทาง แอดไลน์ Richman Shop หรือว่าเพจ Richman Shop
ไหวกันไหมทุกคน ประมาณ ประมาณสองตี้นะพี่ดูไม่ผิดนะ ใช่
ไหวอยู่
ไหวอยู่แปลว่าไม่ไหว วันแมนตัวนึง
ตัวนึง
ใช่ไหวกันจริงปะเนี่ยแน่ใจนะ
ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวไม่ทันแล้วพี่ลงละโอ้ยสองตัวเอง
ไม่ไหวบอกไหว
ใช่
ลง บ้านเล็กก็มีบ้านใหญ่ก็มีพี่ บ้านเล็กสอง
หุ้ย
บ้านใหญ่โคตรเยอะเลยพี่
ลวงหนึ่ง
ไหวพี่ โอ้โหคา โอ้
ไม่อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลยขอบนี้เลยใครมีแล้วใครมีใครมีระเบิดอะปาเลย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
อยู่ขอบนี้เลย เนี่ยใครมีระเบิดอะ
ตรงบันไดก็มีพี่ตรงบันไดมันคานอยู่พี่
บันไดตัวเดียวพี่เห็นวันแมนวันแมนตัวเดียว
เออตรงบันไดมันคาน ตรงนั้นพี่ มันคานอยู่พี่ผมไม่กล้าไปยิงผมมีสไนอย่างเดียวอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรละใจเย็นๆใช่ตัวนั้นอะตัวนึง ใครมีระเบิดอะ
พี่เบอร์สองตรงนั้นเหรอพี่มันอยู่มันคานอยู่ตรงบันไดอะ
ไปไปไปหาระเบิดมาเลยไปหาระเบิดมาเลย สวยตัวนั้นตาย นะมีขนาดนี้น่าจะพอขึ้นได้กระสุนน้อยปกติต้องสี่ร้อยอ่ะ สักพักไฟดูดไม่ดูดใช้มานานอุ้ยมีคนตรงนี้ โอ้ดับฝันโอ้โหจบเลย
ต้อง เจ็บ ใจเย็นนะครับลองเลสโซน เลสโซนระดับนี้ได้
พี่ดึงเสกก่อนก็ได้มา
ครับ
ใช้โทรศัพท์อะไร iPhone สิบเอ็ด Pro Max ครับ เป็นรถขับมาชาร์จเรา
ค่าบางอีกแล้วทุบเสร็จ
ระวังนะเสกกันให้พี่ด้วยอย่าให้มันเข้ามาหาเราได้นะ
นี่มัน
เสกรักรักษาระยะห่างไว้
หลังรถตัวหนึ่งพี่หลังเนินตัวหนึ่งด้วย
สวย
น้องหนึ่งพี่
สวยน็อก หมดตี้หมดตี้ โอ้โหได้กระสุนแล้วเสกแต่ buggy เราพังอะดิมันยิง buggy เราเฉยเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืมไปนะ เมื่อกี้ทุกคนลืมลืมเมื่อกี้ไปนะครับใช่เมื่อกี้มันเป็นแค่การสาธิตนะครับทุกคน ได้เป็นแค่การสาธิตนะครับ
ที่ว่าที่ว่าเมื่อกี้ไม่เคยเกิดขึ้น
อืมเป็นแค่การสาธิต มันเป็นแค่การสาธิตนะครับเมื่อกี้ อ่ามันก็เอ่อก้าวขึ้นแล้วก้าวลงไม่มันเป็นแค่การสาธิตเฉยๆ นะครับเมื่อกี้แบบเออไม่จริงนะเมื่อกี้สาธิตไว้ให้คนเขาแบบ
มี airdrop พี่
ปุ๊บวงโอ้ยสวยอยู่ได้ได้
Marked an airdrop.
รอบนี้วงได้อยู่นะครับวงยังพอขึ้นที่เราได้อยู่โห
ได้อยู่อีกแล้ว
อุ๊ยยังมีดวง
คนเสกมันเป็นคน เสกคนเนี่ยด้านล่างเราก็มี
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ลงหนึ่ง
สวย
อุ้ย ไกลๆยิงพี่มาว่ะ ต้นไม้อ่ะต้นไม้ยิงพี่มา โอ้ยตอนนั้นก็เจ็บเราก็เจ็บ มันต้องมาช่วยเพื่อนอ่ะเชื่อพี่ดิเสกตัวล่างอ่ะ ตัวล่างมันล่วงไปหนึ่งแหละมันต้องมาช่วยเพื่อน ล็อกต้นไม้ไว้เสก
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ลวงสอง เหลืออีกตัวนั้นอีกหนึ่งไม่รู้ว่ามีสามตัวหรือสี่ตัวนะตอนนี้ล่วงไปสองแล้วเหลือต้นไม้อีกหนึ่ง ถ้ามันมีอีกตัวพี่ว่าทำเกมได้วะถ้ามันมีอีกตัวนะแต่พี่ไม่รู้ว่ามีมันมีจริงด้วย มันต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนเสกเดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งวิ่งมา อีกตัวหนึ่งพี่ว่ามันวิ่งไปช่วยเพื่อนแน่ อีกตัวหนึ่งมันชุบเพื่อนเสร็จแล้วนะตอนนี้ ยิงตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหวตัวทันสวยเสก เสกซ้ำก่อนเดี๋ยวตัวเดี๋ยวตัวต้นไม้เอาไปกินนะ
ครับ
ซ้ำตัวนั้นก่อน สวย ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา คนเหรอ
ลงรถไปแล้ว
ตรงไหน
ใช่พี่มันรถที่มาชาร์จไงข้างรถเมื่อกี้
Enemy head หน่อย
ระเบิดแล้ว
Watch out!
ข้างๆเขาพี่ตรงนี้มันมองเห็นนะ นิดหน่อย
นิดหน่อยเอามา รอบนี้คือต้องภาวนานะเสก เฮ้ยตรงนี้มีคนเสกตรงเนี้ยตีหนึ่งเลย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ครับผม บ้านผม
เฮ้ยตัวนี้มึนแฮะ ตัวนี้มึนมากเลย ไอตัวกิลลี่สูตรมึนมาก
Watch out!
กระสุนจะหมดตูดแล้ว
อืมกระสุนจะหมดแล้วจริง เรายิงไปเยอะมากอะ
มีมีหลังเนินอีกพี่
ตรงไหนอะ
Watch out!
ร่างร่างพี่สีขาว ได้ได้ โอ้ยตัวนี้มันก็เฮ้ยมันทำไมมันมึนเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้มึนมากเลย อ้าวไม่ช่วยเพื่อนด้วยนะประเด็น
เจ็บพี่เจ็บ
เอ้า ทำไม
ตัวนี้เจ็บ
แบบนี้เจอคนมึนเยอะจัง แบบมึนมากเลย
กระสุนเหลือไม่มีแม็กเปลี่ยนแล้วนะพี่ผมอะ
ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้พี่ก็เหลือร้อยนัดอะ ร้อยนัดสุดท้ายอะ
ยี่สิบสองกับสิบห้าพี่
อ๋อ
เอา
ไอตัวล่างยังเหลืออยู่ปะเนี่ย
เหลือพี่มันยังอยู่
ยังอยู่อีกเหรอโหงั้นเรารอดักได้นะพี่ว่าวงมันเข้าตรงเราพอดีเลยมันต้องโดนวงเมื่อไหร่เชื่อพี่ดิ
ภาวนา
เนี่ยนะอยู่ตรงเนี้ยนะ
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ใช่พี่มันน่าจะแอบอยู่แถวนั้น
ยังอยู่อีกเหรอ เหลือเชื่อ
น่า น่าจะละ
อันนั้นขับรถไปละ
ใช่พี่ยังอยู่ยังอยู่
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
แต่ไงเราก็ต้องลงอ่ะเสกต้องลงไปเอากระสุนก่อนถ้าวงมันลงล่างอะนะ
ครับ
โอ้โหได้อยู่นะขอบขอบอะเสกไปได้ขอบขอบนิดนึง
กินขอบ
ได้น้องนั่งชมวิวเออมึนๆจริงตี้เนี่ยที่นี้ตี้นี้เจอหุยมันมีคนขับมอไซค์มา
เนี่ย เนี่ยพี่ ระวังข้างล่างร้านนะพี่มันยังอยู่
พี่โดนลาดว่ะ ใช่พี่โดนลาด
มันยังอยู่เลยพี่ตรงเนี้ย
Watch out!
ใช่อยู่ตรงด้านล่างเลย
แล้วตรงนู้นก็ยังมีอยู่นะ พี่
Watch out!
ห้านัด
ตอนตายแต่พี่ลงไปเก็บตัวล่างเสกโอเคปะ
สวยพี่ <laughs>
ถ้าพี่ลงไปถ้าพี่ลงไปเดี๋ยวเสกเอารถตามพี่ลงมานะมันน่าจะเหลือตัวเดียวพี่ว่า ไอ้ตรงนั้นฝั่งนู้นก็เคลียร์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะ
พี่พี่
วิ่งอยู่ นี่
Watch out! Marked a location.
ใช่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะลงไปบูมันนะแล้วพี่จะตกตายไหมเนี่ยไม่ไม่ล่วงเนาะ
ไม่รู้
โอ้ยโคตรเจ็บเสกโคตรเจ็บ
วิ่งมาแล้วพี่ เห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวเสกอยู่บนนะอย่าอย่าอย่าโดดลงมานะ
แป๊บนึงนะพี่ผมอะต้องหา position ใหม่แป๊บนึง
อยู่ไหนอะ
มันวิ่งออกมาทางขวาแล้วพี่
ข้างซ้ายหรือเปล่า
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
จะเข้า ขวาพี่ฝั่งนี้ผมเห็นอยู่
ฝั่งไหนอะ อ๋อขวาฝั่งนู้นใช่ไหม
ครับ
เอ้าไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้เสียดายวิ่งวิ่งไปก่อนแล้วเนี่ย พี่ไปเอากระสุนมาเลยดิ เดี๋ยวพี่ลองเล่นกับมันดู
ระวังโดนนะพี่เอ้ยระวังระวังโดน
โอ้โห
ข้างบนมองตรง
ของเยอะมากตอนนี้ เอาเสกอย่าเพิ่งโดดลงมานะเอา buggy ลงมาด้วย buggy ลงมาด้วย เอา buggy ลงมาด้วย
กระสุนเหลือห้า
เออถ้าถ้าจะลงมาเอา buggy ลงมาด้วย
เอาขึ้นไม่ได้ โอเคเยี่ยม
น่าจะอยู่ได้นะพี่ว่าน่าอยู่ได้สักแป๊บแป๊บอะเสกถ้าเสกจะมาเสกต้องรีบเอามาละต้องรีบมาลงมาละวงมันบีบแล้ว
ลงแบบยี่สิบไป
เออไม่งั้นไม่ทันอะไม่งั้นจะเออถ้าเสกไม่รีบลงมา
ลงแบบปลอดภัย
มาเอามามามา เดี๋ยวเอากระสุนแบ่งพี่ก็ได้จะทันไหมวะวงบีบวะเนี่ย
ครับ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
ตรงนู้นมีคนอยู่นะพี่
Watch out!
ขึ้นเขาไม่ทันแล้วไม่เป็นไรขึ้นเขาไม่ทันแล้ว
ตรงนู้นยังมีอยู่นะพี่มันวิ่งชิดชิดขอบขอบอยู่
เออรู้แล้วพี่พี่พี่รู้พี่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจากไหน
น็อกน็อก
อ่าฮะ
เก็บศูนย์เลยเก็บศูนย์เลย
หมอปล้น
ปึ๊บวงโอ้โหวงล่างยังได้อยู่ได้ได้นิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับเอฟซี
ได้พี่มันขึ้นได้ขึ้นได้พี่ขึ้น
ครับขอบคุณมากเด้อ ใครที่มาใหม่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้ยขึ้นได้อยู่
ยิงกันแบบ ดุจัด
เราขึ้นก่อนไหมพี่เดี๋ยวขึ้นไม่ได้อีก
มันขึ้นไม่ได้แล้วเสกมันขึ้นไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเค
ใช่เมื่อกี้มันเสียดายไงเมื่อกี้ไม่ไม่ทันมาช้าเกิน ใช่มันมันขึ้นไม่ได้แล้วจังหวะนี้คือเราต้องเล่นเนินล่างอย่างเดียวพี่ว่าต้องเล่นเนินล่างเดียว
Watch out!
เดี๋ยวพี่ไปเช็คที่อื่นให้ก่อน
ครับ
เหลือประมาณหกคนสุดท้ายนะครับทุกคนช่วยกันเชียร์ด้วยนะตอนนี้ ไม้ไซลอยไม่หยุดใช่ครับเป็นเวทมนต์ครับเมจิก สวัสดีครับดีปุนอาโลนด้วยครับ
ได้
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับใครที่เข้าใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนละไลค์คนละแชร์ไป นะครับหน้าใหม่หน้าเก่านะขอคนละคนละไลค์ด้วยครับตอนนี้จะ สองจุดห้าเค แล้วนะ ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย
น่าจะอยู่หลังเนินนะพี่
ใช่ไม่ไม่แน่ใจนะ เรารอดูวงก็ได้เสกแป๊บแป๊บเดี๋ยววงก็บีบแหละ เนี่ย ขวาวิ่งมาทางนี้
Marked a location.
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ขวาก็วิ่งมาพี่ตรงนั้น
จริงเราดักวงหน้าได้เลยนะเสกวงเราเนี่ย
ผม
ใช่เราดักยิงได้เลยฟรีๆเลยเสก
ใช่ครับ ลูกรัก
น็อกวงหนึ่งใช่ตรงนี้วงเราเลยเสกกระจายกระจายเลยก็ได้
ตายแล้ว
ใช่วงฟรีเลยวงเราเลยเนี่ย
Watch out!
มันใช่มันอยู่มันอยู่เนินล่าง
หลังยิงพี่หลังยิงหลังยิงหลังยิง
สวยเสก หลังตายเสกตอนนี้เหลือตัวเดียวด้านล่าง
เกือบได้แล้ว
เดี๋ยวด้านล่างไม่ไม่ต้องรีบนะเรารอมันขึ้นมาได้เสกตรงนี้ตรงนี้
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เคยครับปั๊มยา
ใช่เรารอได้มันเล่นยากอยู่อะพี่ว่าถ้า skill มันสูงอะนะ skill มันสูงมันก็ต้องเล่นยากมากอะ
มันจี๊ดไหมเนี่ย
เออมันจี๊ดแน่เสกอยู่ขวาพี่อยู่ซ้ายเนี่ยได้แหละ
ครับ
ไก่ตัวแรกไก่กี่ตัววันนี้ถ้าถ้ารอบนี้ได้ก็เป็นไก่ตัวที่สองครับสวัสดีครับเสกเสกโลโซใช่เสกโลโซ
แห่แห่
รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อ้าววงอยู่กับเราด้วย
ใช่วงกับเราคือมันขอบขอบเลยอ่ะมันปาระเบิดทิ้งหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือถ้ามันไม่มี smoke นี่คือแบบมันมันแห้วเลยนะพี่บอกเลยคือถ้ารอบนี้มันไม่มี
อือฮึ
smoke อะแห้วเลย
ตกไก่ ส่งไก่มาซะ
ใช่
อ้าวเอามีระเบิดอีก
แปดวิเสกความฝันเราจะเป็นจริงแล้ว
มาแล้วครับจังหวะนี้เห็นแล้วพี่เห็นแล้วมันวิ่งมา แล้ว
Watch out!
อุ้ยอู้เสกโอ้โหไม่เป็นไรเสกรอรอรอมันขึ้นวงมา
หายละ
รอรอรอมันขึ้นรอมันขึ้นมามันต้องวิ่งอ่ะมันต้องมันเจ็บมากมันเจ็บมากเนี่ยมันวิ่งมันวิ่งมามาขวามันวิ่งมาซ้ายวิ่งมาซ้าย
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
เตรียมยิงเลยเตรียมดักยิงเลยฟรีเลยไม่ต้องไม่ต้องชุบพี่ไม่ต้องชุบพี่เตรียมดักยิงฟรีซ้ายซ้ายมาเสก
พวกดักอยู่หน้าแล้ว
ยิงเลยเสกยิงเสกยิงอย่าปาอย่าปาไฟเสกยิงเออโอ้ยิงตั้งแต่แรกชนะไปแล้วโอ้โหโอ้โหตัวนี้โคมจัดล้มเฉยเลย
ก็
โอ้โหใช่โอ้เกือบไปแล้วแต่เสียดายมันเสียด้านวงอะเนี่ย
ไม่น่าจะได้